อ๋อแรกเกิด
นี่ขี้
อืม อนุบาลอย่างอี้เลยนะ อ๋อ หัน อืม โอ้
สองตัวลูก
เงียบเงียบ นะ ลานั่นลา โอ้ ตู้จ้างสัตวแพทย์ได้ป่ะ ดูคุณเหรอ
นะ เนี่ยแต่ไหน
ไม่ขายมันเลย
โอ้คนเอาอาหารให้มันนะเดี๋ยวคนมาดูนี่ โอ้คนเอาเลี้ยงอนุบาลอย่างนี้เลยนะ
อาหารป้อนได้เลยเนี่ย
อืม
เจ๊อย่าเข้าไปนะ
สามที
มาก่อนน้องคุณ
สี่
รอหมอม้าก่อนสิ ไม่มี
แล้วก็คืนรัง
รอหมอม้าก่อน อ่า
เนี่ยเฮียตู้จ้างสัตวแพทย์ที่เลยนะ
โอ้ย ดูเขาป้อนข้าวนกเห็นไหม นะ ป้อนแล้วเช็ดปากเนี่ยดูสิ
อายุ61 ถึง70 วัน ป้อนอาหารไง
อืม โอ้นี่กะ
นกแก้วมันร้องทำไม
บดอาหารนะ ลูกนกอายุ60แล้วกำลังมีพัฒนาการที่เร็วมาก หงอนงอกขึ้นมาเกินเต็มตัวอาหารที่ใช้เลี้ยงยังเป็นอาหารสำเร็จ ลูกนกเล็กป้อนข้าวโพด3-4 ชั่วโมงเพิ่ม เป็นมื้อละ6 4เมื่อลูก ลดลงและเริ่มหัดให้กินอาหารสดจากถาด
เขาถึงระยะอยู่ไกลด้านนอก
เตรียมไว้
นะนี่ยังไม่มีปีกเลยอ่ะ
มีแล้ว
เนี่ยเหมือนนกแอ่นเลยอ่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยเดี๋ยวไปดูไม่เอาต่างคนต่างดู
ดูแล้วมัน
ใส่เนี่ย
เนี่ยมันกินกล้วยอ่ะ
รู้แล้วยังไม่ดู
โอ้ตรงนี้มันไทยสมบูรณ์นะ ไม่ให้มันจะต้องใส่
เออไปแล้วเนี่ย
ตายังไม่ลืมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ข้าวไข่แม่ มันไม่มีขน
ใช่
มันมีขน
อิ่มก็
ตาไปดู
5 4 4 5 4
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
เฮ้ยขาดขาด